ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดย World Gas นะครับคุณผู้ชมเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านมากินฟรีตามความฝันตามใจอยากเลยวันนี้ผู้โชคดีของเราเป็นสามีภรรยากันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คู่นี้แต่งงานมากี่ปีแล้วครับ
สิบห้าปีครับ
สิบห้าปีคุณผู้ชายชื่อ
เล้งครับ
ผู้หญิงชื่อ
จิ๊บค่ะ
จิ๊บนะฮะทำงานอะไรครับคุณจิ๊บ
อ่าด้านบัญชี
ด้านบัญชี
ของผมเป็นการตลาดไอทีครับ
ทำไมถึงสมัครมากินฟรีในรายการตี๋อ้วนชวนหิวครับ
อยากรู้ว่าฟรีจริงไหม เพราะว่าร้านเพราะว่ารายการอื่นไม่เคยมี
ข้อที่หนึ่ง
ไม่เคยมีมาก่อนที่ว่าจะให้ชวนคนทางบ้านมาทานฟรี
อ่า อ่า
ก็เลยลองสมัครดู สมัครมาสองปีแล้วครับ
สองปีแล้วคุณผู้ชมรอการพิสูจน์วันนี้ถึงคิวพอดีนะฮะเราไม่ได้ลืมแต่ติดโควิดพอดีทางรายการได้ทำการตรวจ
ใช่ครับ ครับ
เอ ที เค ทั้งสองท่านตามกฎระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเห็นบอกอยากกินซีฟู้ด
ใช่ครับ
วันนี้เราพามาร้านใหม่คุณผู้ชมแถวบางขุนเทียนชายทะเลนะครับร้านนี้ชื่อว่าวิวทิวไม้ซีฟู้ดบรรยากาศดีมากมีทั้งริมน้ำแล้วก็นั่งในร้านเป็นสวนร่มรื่นนะครับบรรยากาศดีเลยพร้อมไหมฮะ
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยเชิญครับมา
วันนี้เรามาทัวร์ลงพุงที่วิวทิวไม้ซีฟู้ดร้านอาหารทะเลเปิดใหม่ย่านบางขุนเทียนชายทะเลครับร้านนี้บอกเลยครับคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากนะครับติดริมน้ำครับวันนี้เขาก็จัดเต็มให้กับผู้โชคดีได้กินกันแบบหนำใจนะครับเริ่มกันด้วยกุ้งแม่น้ำเผาตัวโตๆครับจากนั้นก็ตามมาด้วยปูไข่นึ่งนมสดไข่แน่นๆเต็มกระดองครับส่วนใครเป็นสายแซ่บอย่าลืมสั่งเมนูนี้ครับยำไข่แมงดาปลาเก๋าราดพริกกะเพรากรอบแล้วก็ซดน้ำกันซะหน่อยครับกับเมนูแกงส้มไข่ปลาริวกิวแกงเลียงกุ้งสดทานคู่กับข้าวผัดสับปะรดโอ้โหเข้ากันอย่างดีเลยละครับยังมีแกงคั่วหอยขมส้มตำถาดทะเลผัดชาปลาคังวุ้นเส้นชะอมกุ้งอาหารฝรั่งเขาก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็กเนื้อไส้กรอกหมูลมควันแล้วก็จัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับพิเศษให้คุณเล้งแล้วก็คุณจิ๊บผู้โชคดีของรายการตี๋อ้วนชวนหิววันนี้เลยครับ
มาแล้วโอ้โหเป็นไงฮะสองสามีภรรยาวันนี้มารายการตี๋อ้วนชวนหิวรอมาสองปี
ชื่นใจครับ โอ้โฮ เห็นรายการอาหารแล้วก็สุดยอดจริงๆครับ
สุดยอดไหมก็เอามาเต็มโต๊ะเลยที่ครับคุณผู้ชมวิวทิวไม้ซีฟู้ดบรรยากาศเป็นไงริมน้ำ
สวยครับ ถือว่าสวยงามมาก
สวยไหม
ใช่ครับ
คือดีมากดีมาก
เหมาะเหมาะกับการที่คู่รักมาทานด้วยกัน หรือจะเป็นครอบครัวก็ได้ช่วงเย็นๆเนี่ยครับ
นะครับคงได้เห็นเมนูอาหารไปแล้วกินหมดไหมฮะ
ไม่น่าจะหมด
ไม่น่าจะหมดครับเยอะมาก
<laughs> ไม่เป็นไร
เยอะมาก
บรรยากาศดีค่อยๆนั่งกินไปไม่ได้จับเวลาพร้อมยังฮะ
ครับ อืม พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วหิวยัง
หิวแล้วครับ
ไม่ได้กินอะไรมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอยากกินอะไรก่อนบนโต๊ะอยากกินอะไรก่อน
เอ่อ ขอเป็นกุ้งก่อนดีกว่าครับ
ทุกคนเลยมาคนละตัวเลยมา
อะฮะ โอเค
ชนแก้วหน่อย ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการกินในวันนี้ในช่วงทัวร์ลงพุงอ้าวเชียร์
เชียร์
โอ้โห จัดไป
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว เพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่บ้าน ขนาดใดก็ได้ แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิว แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับตี๋อ้วนชวนหิว ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊ส ขอขอบคุณ โรงแรมกรีนเรสซิเดนต์อยุธยา
คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่วันโบนะครับแล้วก็ร้านวิวทิวไม้ซีฟู้ดมากเลยผู้โชคดีมาอิ่มอร่อยนะครับตามความฝันในช่วงทัวร์ลงพุงนะฮะทางรายการก็มีนะครับแก๊สบรรจุ สิบห้า กิโลหนึ่งถังจากเวิลด์แก๊สนะครับมอบไปทางร้านเอาไว้ใช้ด้วยหนึ่งถังนะครับแก๊สหมดกดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับสามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับเพราะว่าถังผ่านมาตรฐานมอกนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะครับนอกจากมอบถังแก๊สแล้วจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมด้วยแต่ก่อนอื่นร้านนี้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ปากซอยเทียนทะเล ยี่สิบสาม ครับผม
ครับผมเปิดกี่โมงฮะ
สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครับ
ถ้าจองมาในนามรายการตี๋อ้วนชวนหิวจะมีส่วนลดให้
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถึง สิบห้า เมษายนครับ
สิบห้า เมษายนเลยคุณผู้ชมรีบๆจองเข้ามาเลยร้านบรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ขอบคุณทางร้านวิวทิวไม้ซีฟู้ดมากๆเลยนะครับ